Heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, Make me your radio and turn me up when you feel low.
โยก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยพบกับผมในเกม map Roblox map Squid Game ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ เกมจะเริ่มภายในหนึ่งนาทีห้าวิสี่วิสามวิ โอเคตอนนี้มีคนเลือกซีซั่นหนึ่งกันเพียบเลยเพราะซีซั่นสองก็ยังไม่มาเลย ซึ่งหนังก็ผมยังไม่ได้ดูเลย แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยผามพาม เทลช็อป เนี่ยผมเลือกหางสายลุงเนี่ย ผมเลือกหางสายลุงเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับหรือได้ยินก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว ตอนนี้นายใกล้จะเริ่มแล้วสิบอีกสิบหกวิสิบห้า สิบสี่สิบสามสอง สิบเอ็ด สิบ เก้าแปดเจ็ดหก โอเคท่านผู้ชม อะไรเนี่ย Go from the site เออเพราะอ่านอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ถ้าอ่านในใจก็พอได้ โอเคเริ่มแมป Squid Game กันเลยครับท่านผู้ชม โอเคเราก็ตื่นมาในห้องนอนนะครับนี่นี่ผมชนะแล้วหนึ่งรอบ จะมาเลือกคนเป็นผู้เล่นกับเป็นการ์ดเหมือนกัน อะไรเจ้าเจ้าโกโกวาเหรอ Yeah กินไลท์ลิไลท์ไอเมียวออกไปเดี๋ยว โอเคท่านผู้ชม ไอ้นั่นโดนยิงแล้ว เฮ้ยชิบหาย อ้าวไม่ใช่มันดึงมาโดน โอเคเรารอดเรารอด เราต้องรอดแหละท่านผู้ชม เยี่ยมรอดแล้วเว้ยท่านผู้ชมเย้ super punch เออนี่โดนโดนไปโดนไป จุดกดพันผลักไปเลยเยี่ยม ผีโกโกวา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <coughs> โอเคเพื่อนอยาก ไม่คิดจะเล่นเหลี่ยมกับฉันเหรอไอ้เจ้าเขียวไอ้เบคอนแกคิดจะเล่นเหลี่ยมกับฉันเหรอ ผิดไปแล้ว โกโกวาโกโกวาโกโกวาอีกแล้วเชื่อเบื่อ มึงพูดอย่างอื่นเป็นเปล่าวะ เฮ้ยนั่นรอดเฉยไอ้ดำ มึงรอดเฉย เฮ้ยไอ้ลูมินัสปลอมอะ โดมินัสลูมินัสวะ มิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์ฟอร์ดเออ ไม่รู้เขารวยจริงเปล่าวะเป็นยูทูบเบอร์เปล่าวะ ลูมินัสแท้ปลอมวะ โอ้ห้าสิบ Robux ปลอม ตีกัน โอ้อันนี้น่าจะรวยจริง เวลาเจ้าเบเจ้าพวกตูหัวเหลือง อย่างน้อย map ดีๆคนเขาเล่นกันน้อยกันอันนี้ก็ map ดีๆ map หนึ่งนะดีกว่า map พวกแนวอนิเมะฟาร์มเลเวล ดีกว่า map แนว simulator บาง map เลยนะ ใช่ map ตอนนี้เป็นด่าน parkour สินะ เอาไง โกโกวาโกชิปิราสุริรุ นี่เล่นไงอ่ะเฮ้ยเล่นไงครับท่านผู้ชมเล่นไง <coughs> วิ่งไล่จับเหรอ ใครเป็นนู้นเป็นนี่เหรอ <coughs> เล่นยังไงวะ อะไรเนี่ยทำไมไม่นับเลข <coughs> เกิดอะไรขึ้นวะท่านผู้ชม คือเราต้องห้ามเข้าใกล้พวกนั้นเหรอ พวกที่มีจุดมาร์กบนหัว มันขึ้นไปบนบันไดก่อน ไม่ได้วะเฮ้ย ตรงนี้มุมมุมอับเกิน เป็นไปไม่ได้ โกโกวากูอีกสามสิบวิ อีกสามสิบกว่าวินะ <coughs> เออ ชิบหายละ ไอจุดไอตัวจุด mark มันอยู่ข้างบน มันจะให้เราฆ่ากันเองมั้ง ถ้าผมน่าจะวิ่งเข้าไปผลักนะ เฮ้ยมันฆ่ากาดเหรอ เฮ้ยมันฆ่ากาดครับท่านผู้ชมเอาไม่ได้ฆ่ามันยังไม่ตาย แกล้งพวกกาดดีไหมเออฮ่าเออ เออไม่ล่วงไม่ล่วงไอ้พวกนี้ไม่ล่วงไอ้นั่นมันอยู่นะไอ้ตัวจุด mark ไม่ได้ถึงด่านเกมเกมแกะน้ำตาลวะ โอเคโอเค โอเคครับท่านผู้ชม ตามที่เห็นนะครับ แม่งมาตีกันเองครับ ก็เหมือนในตอนเวอร์ชันแรกๆครับโอ้ไม่มีเกมแกะน้ำตาล เราชีวิตเราจากไอ้พวกนั้นเชี่ยเชี่ยเฮ้ยมัน จะไปตีมันสักหน่อยแม่งมันอยู่ข้างบน ด่านนี้ไม่มีใครไว้ใจได้ครับท่านผู้ชม โดยพวกชื่อนั่นสิ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีใครไว้ใจกันได้เอาเอาเอา มีเขาพวกขบวนนี้เหรอ โอ้โหไอ้พวกนั้นไอ้นั่นมันอยู่ข้างนั่นมันอยู่ตรงนั้นไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นมันอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยคือ กูต้องรอดด้วย ท่านผู้ชมครับผมต้องรอดให้ได้สัญญาว่าผมต้องรอด ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาแล้วด่านแกะน้ำตาลในตำนานครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้ง่ายๆ คืออะไรอะ easy easy ง่ายๆ มิสเตอร์ฟอสยังแกะไม่เสร็จอยู่เหรอ ก็แง่ละก็ดูดิ ไอสัตว์รูปล่ม ฮ่าน้ำตาแตกตายเลยมึง กาดจะยิงมั่วนะเว้ยกาด จะยิงมั่วนะ เรียบร้อยโดนยิงไปแล้วคนนึง กาดจะยิงมั่วนะเฮ้ยกาด อ่ะมิสเตอร์ฟอสตายแล้ว สะพานมหัศจรรย์เหรอ เฮ้ยมันกระโดดไม่ถึง เอ้า ตายเฉยยิงไม่โดนกูยังตายอ้าว อะไรเนี่ย รอ respawn โอเค อ้าว respawn ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปละ บาย
Don't fuck with them. Don't fuck with them.